สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักคนสักคนนะสบายดีอยู่เทียงบ่อดาวเนาะ พ่อแม่มาคอมาเครือพี่น้องก็ไป น้ำร้านสาวเผินไปเนียน <coughs> เฮาก็มีแต่มะเขือเปาะแล้วมันเนียนบ่เป็นที่มะเขือน้อยๆกินกับกะปิพี่น้องเอ้ย ตำกะปิเนาะ เพิ่นให้มาเก็บเอามะเขือเพิ่นบ่ดื้อดอก ร้านสาวเฒ่าแม่ แม่ของไอ้เอ้ยเอื้อยของไอ้หักเนาะ อากาศหนาวพี่น้องยามมื้อเช้าเนี่ยหนาวเด้อ บ่ บ่ได้เปิดพัดลมพุ่นแล้วบ่ เออ เพิ่นน่ะฟังดูพี่น้องบ่ได้เปิดพัดลมซะ จักสิได้บ่ได้แล้วลูกสะใภ้ปีนี้ก็ได้โอ้ย เออคือเงียบไปอีกแหละ บ่มีเงินแต่งพี่น้องเอ้ย โจก่อน ที่ลงไห้ลงหน้านะสินะพุยนะสิน้ำมันนี่เนาะสู้ เฮาเห็นลูกเดียว เพิ่นสิไปแกงสิเขียดเนาะ เพิ่นบ่เห็น มะเขือเฮือนเฮาน่ะมีแต่มะเขือนี่ก็สู้ มะเขือเปาะนะ เออน้อยๆนะฮะเราบ่มักเฮาบ่ เฮาบ่มักเฮาอยากกินสุปมันเด้ อืม บางมื้อก็ลงมากินน้ำเฮาแหล้วลงมากับ เออ กันมาหาแม่เฒ่าก็หากินข้าวนะฮัมเด้อ มันก็เข้าไปกินข้าวนำแม่เฒ่า ร้านก็แม่เฒ่ามันสิไปไสเนาะกินนำกันแล้วเว้ย เออ
จะเนียนอยู่บ่ซั่น
นั่นไส ใหญ่ด้วยสุ
บ่เอาใหญ่มันแก่
แม่น
อันนี้
บางทีมันขี้ข้านมาหน้าหาแม่มันก็ไปกินข้าวนำแม่เฒ่าแหล้ว
กินอยู่ไทยกินอยู่หน้าเขาอัน คือเขาแม่ มันเป็น
อืม กินข้าวแล้วบ่ห้ามย่างไปหากิโล แท้ก็โตกันเลยมีหยังก็จำไปแม่เฒ่าว่ะ เออ มันกินง่ายเนาะ
หึ กินง่ายบ่
เออมีหยังก็กินนำกันแหล้วพี่น้องเอ้ยหลาน อืม
กิน
ไผมาแม่นหับเลี้ยงเบิดได้กินเบิดแหละข้าวอีแม่นะ เพราะซั่นสิได้หนึ่งมื้อหนึ่งสามเถื่อบ่
หนึ่งบ่
<laughs> หนึ่ง
นั่นน่ะก็มาข้าวมันก็ได้คือใหญ่อยู่ไร
ช่วงเตะบ้านแล้วบ่ได้หนึ่งเขาบ่อยเพราะว่าเขาไปเบิ่งเขาเตะบ้านเด้บ่ได้เปลือง
บ่ เขาก็บ่อยากกินบ่ได้เนาะ
เออ
เขา
ว่าย
เอาไปเสียบ่
ก็ไปเสียบ้านเขาก็บ่อยากกินมาได้แล้วกินบ่กินก็แม่นข่อยม่วนอยู่กลางสนามพู้นแหล้ว สิโซบ่พี่น้องเอ้ยเลยบ่ค่อยได้หนึ่งข้าวอีแม่นะ ปกติห้วยคำวันธรรมดานี่ห้วย ข้าวเบิดหนึ่งมื้อหนึ่งสามเถื่อมาบวบโต๊ะกะสุ
เออแม่นข้าวเสือกิน
อืม กิน
ถ้าอยากกิน
ลูกหลานแม่นเราสิขี้เหนียวอีแม่ไผมาแม่นกิน
มาเคลือดไงนะปู่เขาบ่ลายจำในจานเอาเบี้ยให้
ผักกระโดนนั่นนี่กะสุ
เอาไปโดนเฮ้ยบ่ได้ขาดได้เอาไปกินเลยกว่า
เออเก็บไปเฮาหน่อยเด้อ
อุ้ยดอก ที่บ่ได้ขาดได้ เอาอยู่หมากทุกมัน
บ่บ่บ่เอาไปเฮ็ดหยัง พี่ๆต้นนี่เด้อสุ <coughs> ปอคือกันบ่นี่นะ
อันบักโอ้
เออมะเขือนี่แหละตำมาแซ่บนะสุ
คือบักเขืออัน คือบักเขือเคยดีนี่ได้
อืม เอาหน่อยๆนี่เห็นบ่
ฮะ
ไปต้มเนียน
เนาะ
อ่ะ
ได้หมากมัน
อืม
เบิ่ง
พี่อ้ายบ่อยู่พี่น้องก็ไป <coughs> เอาไม้เอาตอกเพิ่น คนเลยไม้เนาะ
โอ้ยจักช้า
<coughs> บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยนั่นๆถูกยาก
จนจ่อยจนจ่อย
จดจ่อจดจ้อง
บ่มีไปตามภาษา
บ่มีไปไปจ้างเรือก็ไป
ฮะ เอาสิบ่เป็นว่าว่าในมัน หมักทุกได้
อัน
เรื่องหูเหอะเรื่องดู
มันมันแก่แล้วบ่สุ
เออ เอาบ่ มันเป็นบักเขือนะ
อุ้ยข้างล่างผู้เอาหน่วยข้างล่างผู้ให้มันแก่ก่อนเทิง
นี่
หน่วยเออหน่วยเดียวก็พอหวานอยู่นะค่ะว่า
ทำสิปลูกคู่มันก็ใหญ่อยู่เนาะ
เนาะ ไปหว่านบนอันนานพักเขาน่ะเนาะเอาสุ
อ้าตัวสามสิงาม
เอาไปเห็นแนวพี่น้อง
หุ่นละลายน่ะพ่อบ่หมังเดียว มันยังเรืองเพราะยังมันสิบเป็นที่ไหน
พอ อืม
หมักบัวมันเบิดชุดมันอะไรเนาะมันเบิดเลยเนาะมันเฮิงเกิน
โอ้ยจะสิแม่นจักเดือนแหละพี่น้องไอ้มักบวบก็เด้อ
โอ้ตั้งแต่ยาม กินแต่
มีปลากินอยู่นี่นะสุ
ปลา ก็หาบ่ได้พอโต
<coughs> มันเลิกบ่
มันบ่มีปลาติ
บ่ได้ปล่อยสิบ่จะบ่มีปลานะ
ปอแปด
ปล่อยแปดธง
อืม
โอ้ยพอพอพอ
กินอะไร
กินสำได้พี่น้องเอ้ยเนียนสำได้ ก็เนียนเพื่อลูกเพื่อหลานในเวลาลูกหลานมาหมด
เนียน
น้องดาวมาก็กินน้ำกันก็ไม่เฒ่าหั่นแหล้ว
กิน
เออ มาเก็บอยู่สวนนั่น
เอาผักกระโดนมันมาไว้กินเนาะมันบ่ได้ขาดได้
แม่เพิ่นก็นะ เออเก็บให้นะผักกระโดนนะ ปู๊ดผักกระโดนจะเป็นงามพี่น้องกินกระป่น
ที่กระปุ่นบ่ได้ขาดแห้งนะ
เออ
เอาไปกินมึงเลย
เนี่ยพี่น้อง
มันกินอยู่เรื่อยๆลูกค่ะ
แล้วสู้ว่าบ่ได้ผาดว่าซั่นแม่ว่าดาวว่าบ่ได้ผาด
เอาไปลองมึงเลย มันเป็นไปกินเนี่ยแหละมัน
อืม ผักกระโดนแดงให้บ่ได้ผาดเรา ผักกระโดนกินกระหล่ำลูกตับ
ต้นเดียวเนี่ยมันขายจำได้เราก็จะไปอยู่เมืองเนาะ
โอ้ยคันแม่นอยู่เมืองน่ะได้หลายบาทเติบ
เราจะได้เงินแล้วต้นเดียวนี่
อืม
เอาไป ขายเป็นหมัดนะ
ขายเป็นหมันมันละพันกีบ
ได้ขายอยู่แล้ว
อืม
ที่บ้านนอกเขาขายยังโตได้มันยาก
แม่น
มันอยู่ในเมืองเขาจะไปนั่งขายเนาะ
อืม
ขายผักขยะ อันนี้โว้ยจะขายข้าวนี่แหละ
นะพี่น้องเอ้ยงามงามมันกระโดนก็ได้
ไปสะอ่อน
พอดีหูดปืดปืดโลดเนี่ยเนาะ
กินแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขอกินอยู่เจ้าโคบ่
กระเพาะ <laughs> กระเพาะขึ้น กินไรก็บ่ได้เด้อกระเพาะขึ้นพี่น้องพิษกระเพาะเด้อยังใหญ่แล้วนี่ก็ได้
โอเค
ผู้บ่เป็นกระเพาะก็กินไปติอู้ยเมื่อคืนเนี่ย มึงดูพี่น้องงามงาม
น่าจะแต่ผม
อืม ใส่ทุ่งเท่านั้นแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดี
อืม สวัสดียามเช้าพี่น้องเอ้ย
ยามเช้าเช้า
เพิ่นย่างเขาเมื่อบ้านสิมาตามลูกชายเพิ่นพอดีไปเจอเฮาอยู่กลางทางอยู่ครัวอยู่ครัวใหญ่บ้านนาโมง
ยางจะเด่นจะเด่นวะ
โทรหาเอื้อยแนวสันโทรหาหมอดาวแนวสัน อืมก็เลยโทรไปว่าให้ลูกชายมาแบกไม้ซอยแหน่
เก็บเสือว่าให้ตามไป
พี่อ้ายเลื่อยไม้ <coughs> เฮาเห็นอยู่หม้องใดในห้องน้ำบ่ทันหมักถั่วนะเขาขายหมักถั่วนะ
โอ้เขา
เขาอันบ้านน้อยนี่แหละ
บ่
อืม
เก็บก่อนมันตำก่อนบ่คุงกันไม่มีสี่บาท
แต่สิได้เมียบ่ได้เมียดอกปีเนี่ยเดือนหกก็สิออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเงินสิแต่งกัน
อืม
มีอยู่ห่างบ่พอ
พ่อแต่งเขา
อืม
เดี๋ยวสิมาซื้อยัง
เพื่อเฮาสิได้จัดงานเนาะเอ้ย
เดี๋ยวน้อง มันบอกว่าเป็นแสนถูกบ่
เออ เพื่อเฮาสิมาจัดงานงัวก็โตละหมื่นปลายสองโตก็เกือบสามหมื่นแล้วเนาะเอ้ย
อืม บ่มี
บัดเพื่อเฮาสิมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอีกเด้อซั่นน่ะ
เอายังบัดนี้
เอาหยังสบาดเนี่ย มีอยู่ก็มีหน่อยๆนะพี่น้องมันบ่พอมันกระเทินเนาะ วันนี้แต่งเมียก็จักหมื่นก็
หา
ห้าหมื่นแล้ว
ทอดทอดอาหาร
ทอดห้าหมื่น เพื่องัวอีกเด้
ง่วยได้ซื้อมาสู่
อืมงัวก็ซองโตอีกทั้งเขาทั้งเฮาอีก
เข้าอีก ก็กินว่าตัวเดียวแต่เขา
โอ้บ่พอดอกพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ คันว่าสิไปขายข้าวซะก็ข้าวก็บ่มีบ่ค่อยหลายจะบ่มีกินอีก
แล้วพอได้กิน
อืม
เขาก็ได้ก็จะได้กิน
<coughs> แม่น พ่อกับแม่ก็คือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเลื่อยไม้ไปวันๆก็พอจะได้บ่พริกแป้งนัวแหละ
ไปเถอะ
ก็คือเห็นแล้วน่ะอันเถียงมันก็ดูผู้
<laughs> แต่คือช่างผียา
อืม
ยังยังบ่แล้วสนะเห็ดจะพอแค่ไปหัน
เถียงยังบ่แล้ว อืมตอกไปหั่นน่ะ
ต่อไปยังบ่ได้มุ่งซ้ำ
จ้าเออ
อย่ามัน อยู่ไป ต้นไป
คันสิขายงัวก็งัวก็บ่เป็นราคา งัวมีจักโต
โอ้ยไม่งัวจะสามตัวตัวน้อยก็สามเป็นหก
โอ้ อืมมีงัวอยู่สามโตพี่น้องก็สิไว้เลี้ยงไว้ให้มันขี้
แม่มันน่ะ
บ่ไว้
ลูกน้อยมันอีกสามเป็นหกตัว
ไว้ให้มันขี่สนาด้วยเนาะงัวก็ได้
ไปมันขี่ใส่
จะให้สนาสตะกร้าเฮาหั่นแหละเฮ็ดได้แหละ
เห็ดเห็ดกิน จะว่านอนอยู่หน้านะ
จะว่านอนอยู่หน้าบ่ได้เข้านะ
ก็ได้ขี่มัน
อืม
เดี๋ยวป้าให้ลูกนอนอยู่บ้านผู้เดียว
อืม
อยู่ได้ขี่งัวใส่ให้หน้ากะบ่งาม
เพิ่นนี่ก็เป็นน้องสาวอันน้องสาวของอันพ่อของอันสองสาวพาม่วนพี่น้อง อืมเป็นน้องสาว แล้วก็ไอ้ห่างแล้วก็เป็นน้องน้องชายหลาเพิ่น
น้องชายลานั่น
<coughs> น้องชายหลาเพิ่น แต่ว่า รูปร่างคือเพิ่นคล้ายๆกันเด้อแบบ <laughs> แบบว่าจ่อยๆหั้นนะ
จ่อยของผมสิ
อืมจะจ่อยพร้อมๆมีคนอยู่จะสารสูเทียงเนี่ย
นี่นี่
อืมไปแบกไม้อยู่หัวผู้พี่ใหญ่กันนะโทรลูกชายมาสอยแบกเดี๋ยวนี้นะ มันไกลเนาะ บ่ได้หากินซี่จักปีเลยอะสู้
ไม่อยู่ค่อย สองปีสามปีแล้วบ่ได้
ตะกี้น่ะเพิ่นไปหากินซี่ตั้งแต่ลูกยังน้อยๆเนาะสู้
ไป
เออไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำปักลูกบ้านี้
อาซี่ฮะ
ไปหาที่ที่ตอนนี้ได้เห็นไปน้ำปักมันเลือดมันออกละสันแล้วมันเหลืองเขาว่าอุ้มลูกแลนละสันแบบมันแสกับป้านั่น
โอ้
มันกำลังย่างเป็นนี่แหละความย่าง
มึงดูพี่น้องพาลูกไปหากินซี่น้ำปักลูกว่าซะ
อย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามาลูก
<laughs>
ลูกว่ะ
เออ
มันก็บ่พังได้อีกหน่อยเนาะ
แมนแมน
ป้าว่าเลือดหลั่งออกหนาเลือดกับมือเขาลูกพุชตากับเขาว่าพ่อว่าหรืออุ้มลูกแลนขวบมากพี่แล้วขัง
เออ
มาแล้วป่ะนี่
เออ
บ่พาไปไป
อาชีพหาคือหากิซี่คือซุมเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกเนาะก็สั่นกับบ่ใหญ่เนาะ คือกันเบิดสุขุสุคนแหละพี่น้องเอ้ยความลำบากนะ
หาหยัง ใจละลาย
อืม ความทุกข์เพิ่นนะ
เพื่อจะได้กินโอ้ยพวกหาแต่ว่า
เพื่อสิได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
หากันที่
ตะกี้ ตะกี้น่ะโลเท่าไดก็ว่าสู้ขี้ซี่นะ
โตจะพันวะ
บ่แพงดอกตะกี้นะ
ได้ที่ไปอยู่หาอย่าง
หากิซี่เลี้ยงลูก
เอาเรียกที่เขาก็ หาที่ที่อยู่เว้ย
อืมเอาลูกไปหากิซี่น้ำภาวะน้ำไปปักลูกเลือด <laughs> เลือดออกแล้วพยานลูกตายอุ้มลูกมาว่าซั่น
ลูกแลนแบกมาแชร์กับมัน
เออทั้งแบกไม่เสทั้งไพ่กระตาโอ้ยจะมาคัก
หัวกับป้าหาทำงาน
พวกก็ไปทำงานผัด
อยู่กับลูกสองคนค่ะ
อยู่ลูกสองคน
ก็ได้เงินซื้อขนมให้ลูกกิน
มันผัดบ่ได้ดื้อเด้น้องดาว
บ่ได้ดื้อ
เออ
อยู่ในไทยก็อยู่มันสิดื้อ
อยู่ในไสก็อยู่จังหวะเขาเรียกว่าเข้มบักเข็มนะ เออ
ยืน
น้อยๆแล้วปอกอยู่เคลื่อนน้องแท่นนะเนาะตะกี้ก็ได้
เออคือนั่นแหละ
ตัวน้อยๆดำๆ
ว่ามันสิดื้อมันดิ่นเดียวมัน
เออ อย่าว่าเพิ่นก็ได้ลูกชายเดียวกับลูกชายค้ำลูกชายคูณกับสาธุนำ
เกิดมาตกเพียง
บ่ดื้อ
เกิดมาตกเพียงทีเดียวแค่ตกต้น
มึงดู โตหอดเที่ยงอีกอุ้ยสุดยอดเลยเนาะ
โอ้ยมันถูกกะลีแบบนี้นะ
อืม
มันรอดก็แห้งแล้ว
แบบว่ามัน ผ่าน
เอาใส่ไห้ไว้กับใส่
มึงดูพี่น้องเอาใส่ไฮไว้ว่าซั่น
ทุกขั้วนะเอาใส่ไห้ไว้
เออ
อย่าขั้วมาเหยียบลูกเอาไว้ที่ไกลๆแล้วก็ร้อง
เพิกเพิกเพิกได้ไถหน้านะ
เป็นผู้ดึงพวกเป็นผู้ไทย
ตะกี้ซุมเฮาควายไถนาเด้พี่น้องเฮ็ดนาเนาะ
นี่แหละนี่ตั้งไว้นี่นี่ได้น้องนี่
เออ เออ
ผู้ไทยวางลูกผู้
เออ
อันก็มันก็เลี้ยงแล้วมันก็ไม่ได้หายนะ
เออเอาลูกใส่ไฮไว้แล้วพ่อกับแม่น่ะพึกควายอันเฮ็ดนาเด้พี่น้อง อืม
มันบ่เป็นไทยจะมาประโคมลูกเอาไว้ไกลๆ
อย่ามามา ยันกล้วยมาโคมลูกเอาใส่ไฮไว้มันก็ยืนอยู่ในไฮ
ยืนอยู่นะไห้บ่ได้หายได้
เออ
มันก็ฮู้อยู่ว่า
เออ
สมว่าเพิ่นเบิ่งอย่างนี้
อืมสมว่า สมว่าสุเพิ่นเบิ่งเฮาว่าซุมเฮาทุกข์ ลูกก็ค้ำคูณ
ยามดำหน้าก็ลงไปน้ำแต่มาลุยน้ำขี้ตมน่ะมันไม่โฉมันจะหาย
เออ
ฝนผ่าตกก็บ่มีแนวกั้งจอกแจ้งก็บ่ได้มี
เออ ผลผ่าตกก็บ่มีแนวกลางลูกมันก็อยู่ในลุยขี้ตมตามพ่อแม่
ดินอยู่ฮะแล้วเห็นแต่ตามันกล้องมันก็ดำนะ ตาไปสีละโลได้เห็นกล้อง
เออตาดำๆบ่เกือนคือดิโก้เลยพี่น้อง
หัวก็ชี้ใหญ่ๆ
เออ นี่คือหัวน้องมิ้นอะไรตะกี้นะ
แม่น
อืมลาเลยไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแห่งบนสกุสคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มันก็ลิ้นอยู่หั่นแหละมันก็ได้